น้องไดน้องไดอินมากเลยค่ะซิงค์นี่อินมากเลยลูก
ค่ะแม่โถหนูก็ไม่รู้ว่าแม่มายืนอยู่ตรงนี้คือว่าปกติเนี่ยนักร้องเนี่ยบางทีร้องไม่ได้เขาต้องซิงค์ร้องเพลงใช่ไหมคะแต่หนูซิงค์เปียโนค่ะแม่
ค่ะ ใช่ เหมือนมาก
เหมือนไหมคะ
อืม
พยายามที่จะทำท่าแบบตรึ้งๆเหมือนนักดนตรี
อืมอืม
คุณผู้ชมก็จับได้เดี๋ยวไปเข้ารายการก่อนดีกว่าค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้รสเด็ดกับหลากหลายเรื่องราวเก่าร่วมสมัยในรายการปลาเก๋าราดพริกค่ะ
ปลาเก๋าราดพริกค่ะ น้องไหน
จ๋า
เห็นซ้อมเปียโนสักขนาดนี้เนี่ยวันนี้รายการของเราต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลย
มีอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะรายการของเราเนี่ยมีเจ้าพ่อแล้วก็เจ้าแม่แห่งเพลงรักโรแมนติกมาเยือนรายการปลาเก๋าราดพริกของเราที่เคยซีดซาดนะคะอยู่ดีๆก็หวานกลายเป็นปลาเก๋าราดน้ำเชื่อมเลยล่ะค่ะ
ค่ะ แล้วกินอร่อยอะลูก
แต่แน่นอนค่ะ
อุแต่ราดน้ำเชื่อมนี่แปลว่ามันจะต้องเป็นรักโรแมนติกหวานอะไรแนวนั้น
ใช่ค่ะแต่ว่าจะรักโรแมนติกและจะหวานขนาดไหนนะคะไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าค่ะ
แต่มัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจ ฉันจะเป็นอย่างนี้ จะ ตลอดไป
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจคิดถึงเธอ รู้ไหม ยังคิดถึงเธอ ทุกที ที่อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
เพลงนี้เพราะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญทางด้านนู้นก่อนไหมคะ
ค่ะก็จะขอต้อนรับอย่างเป็นทางการกับ2ศิลปินคุณภาพนะคะแขกรับเชิญของเราเก๋าขึ้นหิ้งคุณเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
และเก่าขึ้นหม้อของเราในวันนี้นะคะคุณโต saksit vejsupaporn ค่ะ วันนี้รายการของเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ทั้งสองท่านกรุณาสละเวลามาร่วมรายการกับเราโดยเฉพาะพี่คิมของเราเนี่ยเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็น้องโตเร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตของน้องโตเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเร็วๆนี้ก็มีคอนเสิร์ตของตัวเองครับสำหรับอัลบั้มนี้
ค่ะที่ไหนคะจะจัดที่ไหน
ที่พารากอนเหมือนกันครับผมในวันที่
อ๋อ
9 มิถุนายนนะครับก็ คุณจะแน่นอนว่ามีผมมีเปียโนอยู่แล้ว แล้วก็รับรองว่าคุณจะเห็นสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าผมจะไม่ทำ
ค่ะ
เห็นแขกรับเชิญที่ไม่คิดว่าจะมาอยู่ร่วมเวทีเดียวกันกับโตได้ครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
ช่วงหน้าสองศิลปินมาเยือนรายการของเราทั้งทีต้องมีอะไรพิเศษพิเศษอย่างแน่นอนพลาดไม่ได้ในปลาเก๋าราดพริกค่ะ
อ่านปากของฉันนะ อยากจะพูดอีกครั้ง
แล้วนอกจากนั้นยังมีคนใจร้ายอีกบอกว่าคุณคิมเนี่ยเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ที่สุดในบ้านอีกค่ะ
เป็นขี้เป็ดขี้เหร่ ชอบส่ง message ภาษาอังกฤษหาผู้ชายเพราะชอบผู้ชายอินเตอร์ไง
แล้วเขาตอบกลับมามั้งไหมคะ
น้ำหน้า ไม่
เคยคิดบ้างไหมคะว่าจะลองไว้ทรงอื่นดู
ไม่เคยครับ
ปลาเก๋าราดพริกขอเปลี่ยน
เฮ้ยน่ารักอย่างนี้